อี พี นี้เป็น อี พี อีก อี พี หนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆสอนวิธีแนะนำการขยายพันธุ์พืชของเจ้าต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีชื่อว่า philodendron tortum นะครับอ่า philodendron tortum นะฮะ philo philodendron ตัวนี้เนี่ย จะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลนะฮะคนส่วนใหญ่จะไปจำว่าเป็น philodendron elegans นะครับ มันจะคล้าย elegans แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือต้น ปรง <laughs> ต้นต้นปรงอ่า ดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ philodendron tortum นะครับ จะคล้ายกับ philo elegans นะครับ หรือหรืออีกต้นนึงก็คือต้นปรงนะฮะอ่าลักษณะของเขาก็คือจะเป็นใบแบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนก้างปลาเออมันเป็นเหมือนก้างปลา แต่ต้นของ philodendron tortum เนี่ย เขาจะเป็นลักษณะที่ แนบอิงอาศัยเกาะเลื้อยไปตามต้นไม้นะครับแต่ต้นปรงเนี่ย จะไม่เลื้อยนะไม่เลื้อยเรียกว่าไม่เลื้อยแล้วกันต้นปรงนึกใครรู้จักต้นปรงบ้างที่มันเป็นแบบ เถาใหญ่ๆอะครับใบเขาจะคล้ายกันแต่ไม่ใหญ่เท่าใบปรงใบลักษณะจะมีแบบ เรียวๆเหมือนก้างปลาแบบนี้นะครับ ไม้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของฟิโลวิธีการเลี้ยงก็เหมือนฟิโลทั่วๆไปที่ผมอธิบายเคยอธิบายไปแล้วก็คือหนึ่งเลี้ยงในแสงรำไรนะครับแล้วก็ น้ำไม่ต้องเยอะชอบชื้นไม่ชอบแฉะ โดนแดดตรงๆไม่ได้นะครับ อืมเจ้า tortum เนี่ย tortum เนี่ยก็เป็นไม้มาแรงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเก็บไว้นานแล้วตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็ราคาก็แพงซะด้วยนะผมเห็นไซส์แบบนี้เนี่ยขายกันอยู่ สองพัน กว่าบาท ถึง สามพัน นะครับ อืมคราวนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์เจ้า tortum ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขาทำกันยังไง วิธีการจะมีอยู่สองวิธีคือหนึ่ง ตัดคล้ายๆพวกmonsteraเลยแล้วก็ไปปักชำ สองเอาไปแช่น้ำก็ได้แต่ว่าวิธีการแช่น้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ สู้ ปักชำเลยดีกว่านะครับแล้วก็อบใส่ในถุง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าวิธีการที่ผมจะทำเนี่ยทำยังไง นะฮะวิธีการแรกนะครับผมก็จะเลือก นะครับ ผมจะเลือกกิ่ง อ่ะเดี๋ยวกล้องมาดูตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกกิ่งที่มันมีราก นะครับ แล้วก็มีใบ นะนี่นะฮะผมก็จะเลือกนะฮะ ฟึบ สอดกรรไกรเข้าไปเลยนะฮะ อืม โอเค นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะเหลือ อ่าได้มาแล้ว นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับวิธีการพอตัดเสร็จปุ๊บ เหมือนเช่นเคยครับ ทาปูนแดงครับ ทาที่ต้นแม่ด้วยนะครับ อืม โอเคอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมเอาวางไว้ไม่ใช้ละก็รอเขา โตขึ้นมานะครับ พอปูนแดงเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุที่เราจะ ปักชำนะครับ วิธีนี้ผมจะใช้อยู่สองตัวก็คือมะพร้าวสับ มะพร้าวสับเนี่ยผมทำการไปแช่น้ำไว้แล้วนะครับ แช่น้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็เพอร์ไลท์ นะครับผมใช้แค่นี้ อ่าก็ ปุ๊บ ปุ๊บครับ อืมก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแหละครับ คลุกแบบนี้นะครับ แช่น้ำไว้แล้วนะครับ อืม แล้วก็ ส่วนเจ้า tortum เนี่ย ผมก็จะ ทำแบบนี้นะครับ ผมใช้มือนะครับ <laughs> หรือจุ่มเอาก็ได้นะครับ เพราะว่า จึ๊บไปเลย อันนี้ง่ายครับ ก็ถ้ามีผู้กันก็เอามาไปป้ายตามรากมาจับๆตามรากนะครับแค่นี้ เอาไปแช่น้ำก็ได้ผสมน้ำแช่น้ำก็ได้นะครับวิธีนี้แต่ผมก็ เคยทำมาแล้วแบบนี้มันก็ง่ายดี นะครับ เนี่ยมันก็จุ่มมันก็จะชุ่มๆแบบนี้นะครับ อ่า พอหลังจากปูนแดงแห้งปุ๊บเนี่ย เราก็ ใส่วัสดุปลูกนะครับ เพอร์ไลท์กับ มะพร้าวสับนะครับ กลิ่นหอมอ่ะ นะฮะแล้วก็ วางไปเบาๆนะครับ แบบนี้ อืม โอเค อ่าโอเคครับ ก็ วิธีการก็ง่ายมากง่ายจริงๆครับแค่นี้ เสร็จปุ๊บเราก็รดน้ำครับรดน้ำให้ชุ่มๆนะฮะ อืม ฝนก็จะตก โอเค อ่าเสร็จแล้วครับ พอหลังจาก รดน้ำให้ชุ่มๆเสร็จแล้วผมก็จะเอาไป อบในถุงครับ อันนี้ทำให้เพื่อนๆที่ไม่มีโรงเรือนนะครับคนที่มีโรงเรือนเอาไปไว้ในโรงเรือนเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีก็พอรดน้ำเสร็จปุ๊บ ใส่แบบนี้เลย ครับ แล้วก็มัดถุง ปึ๊บ ได้แล้วจะถอนถั่วต้นนี้คืนครับเพราะต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน จำไม่ได้พอพอต้นนี้ผ่านไปหนึ่งเดือน ต้นนี้ถอนถั่วต้นนี้คืน เออแต่ตอนนั้นนะที่เราซื้อมามันเล็กกว่านี้มันโตนะ สองพันห้าร้อย หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ประมาณ สองพัน กว่าบาท ก็วิธีการถอนถั่วอีกแล้วนะเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการถอนถั่วให้เพื่อนๆดู ต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุนผมละต้นนี้ก็จะเป็นกำไร ไม่ต้องขายแพงก็ได้ครับทำต้นนี้เสร็จปุ๊บใครจะจองผมบ้างอะ พันแปดไปเออ <laughs> ใหญ่นะครับ <laughs> นะครับผมก็หยอกๆเพื่อนๆเล่นนะฮะ แต่แบ่งขายได้ครับเพราะว่าเราทำไม่เยอะนะครับก็วิธีการนี้ ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปวางไว้ในที่แสงลำไรนะครับ อย่าเอาไปวางไว้ในที่ มืดๆนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาก็ต้องได้แสงลำไรให้เขาสังเคราะห์แสงได้แสงบ้างนะครับ ก็หลังจากนั้นหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็มาเปิดดู พอเปิดดูปุ๊บเนี่ย ดูรากเช็ครากเอานะครับน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาก็จะเป็นแบบเหมือนควบแน่นนะฮะอบในถุง ก็วิธีการนี้ก็ ง่ายมากโคตรง่ายเลยครับ เสร็จแล้วกับ philodendron tortum นะครับวิธีการขยายพันธุ์โดย ตัดข้อ แล้วก็มาปักชำแล้วก็อบในถุง แบบนี้ครับไปลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใกล้จะวิ่งถึง เดี๋ยวจะมีของแจกให้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับ นะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ